ไหนเจ๊งวันนี้เลขอะไรครับผมเลขเมียฝรั่งหรือว่าไง
อันนี้นี่เมียฝรั่งมา
โอ้
ตัวเดียวเม็ดเดียว
อืม
เลขลับ
เลขลับจากเมืองนอก
เม็ดเดียวใช่
ก่อนจะไปรับฟังเมียฝรั่งเนาะเจนุช ได้ไถ่ทองหรือยัง
ยังเพราะตอนนี้มีอย่างไร
อ๋อ
อย่าไปถามเขาดูไรแล้วซ้ำใจ
<laughs>
ซ้ำใจงาน
เจนุชฝันหรือยังเอาก่อนจะ
โอ้ยฝันแล้วเนาะ
ถึงเมียฝรั่งเนี่ย ฝันว่ายังไงครับ
มันนั่นฝันเห็นกองขี่ไหม แต่ละไหม
โอ้ย
กองใหญ่ไหม
ขออภัยคนที่สำหรับรับประทาน
อืม
เออ
อาหารนะครับผม
เออติดมือเจ้าว่าไหม
ฝันแบบไหนเจ๊
มันจังไหนมันว่างห่วงขายของอะนะ
เออ แล้วก็เอามือไปจับเล่นอย่างนี้นะครับ
เออมือเจ้าของคนเจ้าของเองอะล่ะ
เออเออ
เออ จับอยู่ข้างๆเจ้าของอะนะ
อืม
ย่างนี้ไปได้แต่อันนี้ก็ยังนั่งอยู่ไหมแล้วเอาก็เป็นยังที่เลยว่า
โอ
พอ้ดีพ่อฝันเตียงประมาณเตียงขึ้นเขาก็โทรศัพท์มาบอก เมียฝรั่ง
โอ้
โทรศัพท์มาบอก
บอกว่ายังไงบ้างเจ๊
ปล่อยแนวสั่นตัวไหนแล้วมัน ของตัวมันไม่เครื่องห้องดอกนะของน้องแม่ว่าไป ปล่อยให้ได้เฮ้ย
เออ
ตัวไหนมา084มา
งวดที่แล้วก็ถือว่า
ก็ถือเนาะก็ถือ 63เนี่ย63มาจากอังกฤษพุ่นเนาะเขาซื้อเนาะ
ได้หลาย
ก็ได้หลายอยู่เด้
ครับ
โอ
คน้เก่าล่ะ
คนเก่านี่แหละครับเจ๊
แม่น
เอามาเที่ยวมาหัวคือมาเท่าเลย
เนี่ยมึงบอกอยู่ว่าเจ้าของเลยเจ้าของ ของตัวมันบ่แม่นของเฮาดอกคนว่า
โอ้ แสดงว่าเขาว่าของเจนุชนี่ไม่แม่นเลย
ว่า ของเฮาแม่นกว่า
ต้องเป็นกว่า
เอาไปปล่อยเฮาแนว084มัน
เออ
ถ้าตัวรองอะ085เด้อว่าซั่น ตัวรองลงมา
ตัวรอง084 085
นี่ล่ะมีแค่นี้ล่ะเลขคุณ
อุ้ยหางเดียวเลยเจ๊เนาะ
หางเดียวเลยบ่ให้หลาย ของโตมันปิดมาสั่นเขาเบิ่งบ่เคยถือเสีย เขาเบิ่งตลอดนี่ของโตมันว่า ซื้อแล้วจน
เราเป็นวิ่งนะ
ซื้อแล้วจนวิ่นเลยนะหนีหนีหนีบ่แม่นคนว่า ผู้ว่านี้เอานี้นี่เอาของเฮาไปปล่อยมา
บันได
ลอยก็กูเสียเงินบ่นะ
แต่
เอาของกูไปปล่อยเดี๋ยวนะ
อยู่ประเทศใดล่ะเจ๊
อยู่อังกฤษเอากูไปปล่อยมันก็สิแม่นบ่นะ
เมียฝรั่งว่าตัวไหนนะเจ๊
084
084
จ้ะ ตัวเดียว
คือเจ๊ลูกกระเด็นแฟนพลังเงินบ่
ตัวเดียวตรงๆเลย
แม่นแต่ว่าแฟนเขาเราไปเมืองนอกของหัวตาย
เจ๊
ก็เลยบ่ได้ไปไส
เลยบ่ได้บินน้องเขา
ก็เลยมาเก็งเลขอยู่ดีป่ะเจ๊
ว่า ก็เลยมานั่งเก่งเด็ก
อืม มันคือเซนส์เลขนี่มันมาตั้งแต่บรรพบุรุษป่ะเจ๊
แม่นมันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วของมันนี่
โอ้สมัยแม่นี่
ปู่ย่าเอาตอนสมัยแม่พุ่น
เป็นยังไง
กูว่าน่ะเป็นมักตัวเพิ่นเฮ็ดสูตรจ้ะ
เออ
สูตรแม่นตัวแม่นั่น นางเศร้ามากก็เฮ็ดแต่สูตรเลขหมดมื้อหมดเว้นนั่น
โอ้
ก็แล้วตายย้อนเลขกันละบ่ซะ บ่กินข้าวกินน้ำหลาย
โอ้
ตายยังไงอีหลีด้วย ก็บ่กินข้าวกินน้ำเนาะเช้ามาก็ใส่แว่นตาเนาะ
แม่ แม่เจ๊นี่บ่
แม่น
โอ้
บ่าย3 โมงกินข้าวเช้า
เออแกทำอะไร
เพิ่นเก่งเลขเฮ็ดเลขสูตร
เรามีสูตรบ่
ก็มีสูตรของเรา
เจ้นุชได้เรียนบ่
บ่ได้เรียนนำเราที่ว่ามักเลขไง
เจ๊เนาะ
คนที่บ่เป็นคนที่บ่ชอบเลข
แล้วเดี๋ยวนี้ทำไมชอบอ่ะ
โอ้แล้วนี่จักเป็นจังได๋บ่นี่
แสดงว่ามันเป็นน้ำสาย
เอาเส้นเลือด
ไม่ชอบแต่
เลือด
เป็นน้ำใจเลือดมากเลยบ่นี่
ไม่ชอบแต่ขาดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ชอบแต่การไม่ได้
แม่ว่าเจ้นุชเพิ่งมาซื้อเลขมาไว้ๆนี่บ่
แม่นเพิ่งซื้อเลขมาไว้ โอ้ยสูตรเพิ่นแม่นคือหยังนี่
โอ
เออ้
สูตรเราแม่น
ทำไมเจ๊ไม่ไปหามาเนี่ยค้นสูตรแกกลับคืนมา
มีเอี้ยก็ยังมีอยู่ในสูตรก็ได้สูตรเราก็ได้
โอ้ พี่สาวเจนุชมีอยู่
มีสูตรเรา
เจนุชไปเอามาทำมาลองเก่งดูนะครับเจ๊ถ้าเจ๊ชอบ
โอ้เฮ็ดถ้าเป็นสูตรของเราได้เฮ็ดเป็นอยู่ถ้าสูตร
อืม
เพราะว่า คนก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
เออ
ฮู้อยู่ว่าสูตรแต่ว่าสิเฮ็ดมาแบบใดไปจังไดนะ คนบ่เคยเฮ็ดเนาะ
คือความหมายว่าเจนุช จะไปเอาทองคืน
นะแบบห้องคือเนาะ มันก็ซัวหลายวันนะเพราะว่าเอาเลขหวยบ่อย
เออ
กูตามมึงซุงวดซุงวดกูจนหมดว่าบ่ได้เที่ยงนะ
เออ
ซื้อกูถือนะ
หมายความว่าเพิ่นได้เพิ่นก็ได้น้ำเลขเพิ่นบ่ครับ
แม่นบ่ถือรู้เด้
เพิ่นตามน้ำเจนุชเพิ่นบ่ได้แต่ว่าเพิ่นได้ทุนคืนน้ำเลขเพิ่น
แม่น
โอ้ครับผม
ก็เขาบอกเจนุชไม่ต้องฝันมาก
ก็ต้องฝันแล้วนะเอาเลขเข้าไปปล่อยเหนียวนะ
เพิ่นก็เลยให้มา
ตัวเดียวเม็ดเดียวเลย 084ตัวเดียว
084 ครับผม084
บ่ให้หลายให้แค่นี้
อืม 084แล้ว085นี่คืออะไรครับ
ตัวรอง
ตัวรอง
ตัวกันใช่ตัวกันไว้ตัวรองไว้
อืม
นี่แค่นั้นเลย
084 085
จะว่าเด้อว่าติดตามมึงเด้อนะ
เออ ตัวเลขนะครับของเจนุชนะครับผมเป็นเล
มันตามทุกมองละ
ขลับเมียฝรั่งใช่ไหมครับผม
แมน
อืมส่วนที่เจนุชถามว่าได้กำขี้นี่คือแปลว่าอะไรครับเจ
กำคีเด้ถ้าฟันแนวนี้นะมันติดแตก3ตัวไปเด้
อ่า
แต่สามตัว
โอ้
ตอนนวดน่ะเห็นว่าฟันว่ากำเห็นว่าฟันไปเห็นขี่มันก็เลยออก3ตัว3ตัวหลังนั่นบ่
เออ
ครับ
3ตัวกลับ
โอ้เจนุช
ตัวโตดอ่ะ
ถ้าฝันเห็นขี้นี่คือเจนุชเคยแตกสามตัว
แม่น
โอ้
ก็เลย มั่นใจเลยแหละ
ครับ
มันใจว่าตัวที่เพิ่นเอามาให้นี่จะแตกสามตัว
แม่น โอ้กำข้ากำแน่กำบ่ใหญ่เนาะ
อืมกำแบบไหนเจ๊
เออแต่มึงเสีย
เบ
เป๊ะเลย
ไปเลยอย่าแบบจับไป
ไหน
จับของดี
เจ๊ลองทำหน้าแบบ
จับของดีจังสีเลยไหม
กำเนี่ย
เออ
กำคักกำแม่เหลืองเต็มมืออยู่โอ้
โอ้
เหลืองเลยเนาะเจ๊
ทองคำเหรอ
ยข้องค่ำเนาะกู
ทองคำป่ะเจ๊
จับข้องค่ำเหรอ
เออ
โอ้
โอ้ย
เหลือง
ก็เลยมั่นใจเลยหมดเนี่ย
อืม
ทำท่าใดก็เจ็บ
ว่ากำท่านเห็นไว้อะไร
ทำตามสูงๆในแกทำไงกำเลย
สองมือหรือมือเดียวนี่
มือเดียวนี่แล้วใส่จังซี่เลย
บาโต
โอ
เออ้ กำอะไร
นะกำโอ้ยกำเดียวละ
เหลืองอลามเต็มมือเลยบ่
เออ เหลืองหมดเลยเต็มมือเลย
อืมถ้ากำแบบนี้มันเคยแตกสามตัวนะเจ๊เนาะ
แม่นมันเคยแตกก็ได้3ตัวเลย
โอ้ ครับแนวทางของเจนุชนะครับ
ก็เลย บ่ซีเรียสไงก็เลยฮู้แล้ว
ครับ
คือไม่เอาแล้วความฝันเจ้าของเนี่ยเอาแต่เลขสูตร
เอาแค่นี้ละ
อืม
เอาแต่เลขเพื่อนอย่างเดียว
แม่น
อืม ไหนขอดูตัวเลขหน่อยครับเจครับ
ใช่ล่ะมีตัวเดียวแค่นี้
นะ เออ ให้ FC ดูตัวเลขของเจนุชนะครับ
นี่แค่นี้
หางเดียวเลย
ตัว084นี่คือตัวเน้นใช่ไหมครับ
จ้ะเน้นอันนี้ตัวรอง
แต่ว่า 085นี้ลอง
ได้
ครับ
084 085
อันนี้ เลขจากเมืองนอกของเพื่อนเจนุชเนาะ
เลขลับ
จ้ะ
ครับเลขลับ
เมียฝรั่ง
รับเมียฝรั่ง
เนี่ยฝรั่ง
แคปหน้าจอไว้นะครับเจนุชก็ฝันได้จำกับกำอุจจาระพอดีพอตกกลางคืนเขาก็โทรมาบอกเลขตัวนี้พอดี
แคปหน้าจอเลยนะครับผม
ประจวบเหมาะกันพอดีเนาะ
จบหมอพอดีครับ โบราณฝันว่าถ้าได้เห็นอุจจาระก็คือ เข้าสามตัวแตก
ใช่
ครับ
นี่ก็ต้องขอขอบคุณเจนุชนะครับสำหรับแนวทางนะครับงวดประจำวันที่16นี้นะครับเนาะ
จ้า
ครับ
ครับขอบคุณครับเจนุช
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับครับ
สำหรับแนวทางครับผม
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อ
ครับแนวทางเจนุชประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 รูปแบบแนวทางนะครับผมเป็นเลขลับที่เพื่อนส่งมาให้นะครับเพื่อนส่งมาให้นะครับก็งวดที่แล้วก็เข้านะครับผมเจนุชเลยเอามาปล่อยให้นะครับผมเป็นตัวเลขแนวทางนะครับผม 084 085 นะครับ FC ครับ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ